สุขกลางใจ ใกล้แค่เอื้อม
Journey The Series แก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย
สนับสนุนโดย จี เอ็ม Magazine
อยุธยา เมืองราชธานีเก่า อู่ข้าวอู่น้ำ เลิศล้ำการกวี คนดีศรีอยุธยา อือหือ
อีก feel นึงเลยเนาะพี่ป๋อ
เป็นไง คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วการมาเที่ยวที่จังหวัดอยุธยาเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบมากนะครับ การล่องเรือนะครับชมกรุงเก่า ริมสองฝั่งแม่น้ำเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เราจะทำให้รู้สึกว่าได้บรรยากาศ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะซึมซับถึงความเป็นอยุธยา ว่าอยุธยาของเราเนี่ยคือเมืองอู่ข้าวอู่น้ำจริงๆ พี่มีพี่ชายคนหนึ่งจะมาแนะนำเกี่ยวกับจังหวัดอยุธยาดีไหม
จริงเหรอคะ ดีเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่สมชายครับผม
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ กรุงศรีอยุธยาราชธานีเก่า หกร้อยหกสิบหก ปี กรุงศรีอยุธยาถือว่ายาวนานนะครับที่เราเห็นกันอยู่
อืม วันนี้จียอนเนี่ย มีคำถามเยอะแยะเลยอยากจะถามพี่สมชาย
อยากรู้เรื่องอะไรครับ
ค่ะ เวลานักท่องเที่ยวมาที่อยุธยาเนี่ยไหว้พระเสร็จปุ๊บก็ต้องไปกินกุ้งเลย
อ่าทำไมต้องกินกุ้ง
ใช่ค่ะ
ถามก่อนเลยนะครับว่าใครเผาอยุธยา นี่ครับกุ้งเผาอยุธยา
ผม
มาตามถนน
หนูก็จะตอบอยู่ว่า
กุ้งเผาอยุธยาเมนูแนะนำมันมีบรรยากาศการกินกุ้งนะครับว่ากินกุ้งต้องกินที่เมืองเก่า
แต่จริงๆแล้วกุ้งแม่น้ำนี่พลาดไม่ได้ค่ะ เวลามาที่อยุธยาเนี่ย
เรือพี่สั่งให้เลย
พี่ปอเลี้ยงใช่ไหมอ่ะ
แน่นอนที่สุดครับผม
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
หน้าตาดีและมีฐานะ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
แต่ผมว่านะมาจังหวัดอยุธยานะอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือการเนี่ย นั่งล่องเรือชมกรุงเก่าแบบเนี้ยสองฝั่งแม่น้ำนี่โหคลาสสิกมากเลยครับ
อันนี้คือโปรแกรมสุดยอดสำหรับคู่รักต้องล่องเรือนะครับ
แล้วคนที่ไม่มีคู่รักล่ะคะ
ต้องมาหาแถวๆนี้หมายความว่ามาไหว้พระและอธิษฐานให้เจอคู่รักนะฮะจะเป็นโปรแกรมที่ เชิญชวนทุกท่านมาตามหาความรักที่อยุธยา
โอ้โห
ไม่แน่นะจียอน
วัดไหน
บางทีจียอนอาจจะมาพบรัก
ที่นี่
ที่นี่ก็ได้นะ
เดี๋ยวหนูจะมาบ่อยๆ
พอพูดเรื่องนี้มาเลยนะ
ส่วนมากกรุงเทพเนี่ยคือใกล้กับอยุธยา คนส่วนมากก็เลยมาวันหนึ่งแล้วก็กลับตอนเย็นมาตอนเช้ากลับตอนเย็น
ใช่
เขาอาจจะไม่รู้ว่าที่จริงกลางคืนเนี่ยมีอะไรมาก
เที่ยวกลางคืนคลาสสิกมากก็คือมาชม light up โบราณสถานยามค่ำคืน อากาศก็เย็นสบาย นอนค้างเสร็จเรียบร้อยตอนเช้าเช้านะครับเราอยากเชิญชวนคนมาตักบาตรนะแต่งไทยใส่บาตรอยุธยามหามงคลก่อนที่จะไปไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคล
ปกติเวลามาไหว้พระเก้าวันเนี่ยหนูแบบเจียนก็แบบไม่เคยรู้ว่าแต่ละวัดมีความหมายแบบไหนบ้าง
นี่ไงถ้าไม่มากับพี่จียอนคงจะ ไม่สามารถเปิดโลกได้ชัดเจนขนาดนี้ใช่ไหมจ๊ะ
เนี่ยเนี่ย keyword อีกแล้ว
<laughs> จริงๆทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยความเป็นมงคลความ ความความรู้สึกดีต่างๆเนี่ยก็คือความสุขนั่นแหละ
ถูกต้องครับ
พูดไปพูดมาชักจะหิวแล้วครับท่านผอผมว่าเรามาทานกันเลยไหม
โอเค เอาเลยครับ
อาชนกันหน่อยดีกว่าอาชนแก้วกันเลย
ชนเลยใช่ไหมครับ
คนเลยค่ะ
มาละ สำหรับทริปนี้ทริปของเราทริปแรกของเราต้องขอบคุณด้วยนะครับเย้
โอ้โห
สวัสดีครับท่านผอครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ท่านผอ สดชื่นเลยครับผมก่อนที่เราจะใส่บาตรเนี่ยเราต้องตั้งจิตอธิษฐานตั้งมั่นดีๆว่าเวลาที่เราจะตักบาตรพระสงฆ์หรือสามเณรเนี่ยจะต้องทำโดยไม่เจาะจง เข้าใจคำว่าไม่เจาะจงใช่ไหมไม่เลือกว่าจะใส่องค์นั้นองค์นี้ใส่ทุกองค์
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าตอนที่เรายกสิ่งของเนี่ยขึ้นท่วมหัว แล้วตั้งจิตอธิษฐานดีๆเนี่ยก็มีคำอธิษฐานอย่างถูกต้องด้วย อืมอ้าวพระมาพอดีเลย ดอกไม้ บาทบนบาท <laughs> เป็นไงจ๊ะสาวๆมาเที่ยวอยุธยาแล้วได้อะไรกันบ้างเนี่ย
รู้ค่ะได้ความสุข
อืม
หนูได้บน
ได้ไปเจอที่สวยๆไปเห็นที่
อืม
อ
สวยๆ
อืมอืม
ืมแล้วก็ได้ทานของอร่อยๆด้วย
นี่ก็เน้นเรื่องกินตลอด
รู้ไหมคะ
อืม
มาที่เนี่ยได้ทั้ง ทั้งทั้งสุขไก่เหรอทั้งสุขไก่สุขใจ
Oh my god
<laughs> สุขกายสุขใจ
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 ใจ
อืมอืมพูดได้ดีทั้งคู่เลยทีเดียว
yes และที่สำคัญนะคะได้เรียนรู้ความเป็นไทยได้เห็นสถาปัตยกรรมสวยๆมากมายเลย
อืม อืม
ใช่ ถ้าสมมติว่าเราอยู่ที่เมืองไทยเราต้องเรียนรู้อะไรที่เป็นไทยไทยสุภาษิตของไทยเขาเรียกว่าเข้าเมืองตะลิวตะคริวขึ้นขา
ไม่ใช่แล้ว <laughs> เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามอ่ะพูดพร้อมกันเลยทั้งคู่เลยเนี่ย
เข้า เข้าเข้า
เข้าเมือง
เข้าเมือง
เมือง
ตา
ตา
ตาหลิว
หลิว
ต้องหลิวตาตาม
ต้องหลิวตาตาม
ต้องหลิวตาตำ
<laughs> ถูกต้อง
พี่ป๋อได้เรียนรู้อะไรจากทริปนี้คะ
อ๋อใช่
อ๋อสำหรับพี่เนี่ยนะ
อือหือ
พี่รู้เลยว่าความสุขเนี่ยมันไม่ได้อยู่ไกลตัวเลย มันก็อยู่ในใจของเรานี่แหละมันอยู่ในเมืองไทยของเรานี่แหละ ที่สำคัญที่สุดเนี่ยต้องบอกเลยว่านอกจากที่เราจะได้เที่ยวแล้ว เรายังได้เรียนรู้ถึงรากเหง้าของเราเองว่า เรามีที่มาที่ไปยังไง สุดยอด
ทำไม
พี่จะบอกเลยว่าพี่
ทำไมวันนี้พูดดีจังเลยอะคะพี่ป๋อ
หล่อ สุดๆเลย มัน
เขาเตรียม
คนหล่อมันก็ต้องพูดอะไรคมๆเท่ๆอย่างนี้แหละ
เขาเตรียม ใช่ไหม
จากกรุงเทพมาอยุธยา ระยะทางเพียงไม่กี่กิโล แต่ก็ทำให้เรามีความสุข ได้พบได้เห็น ได้ภูมิใจในสมบัติของชาติ รวมถึงมิตรภาพระหว่างทาง แหม สมกับเป็นทริปสุขกลางใจใกล้แค่เอื้อมจริง ๆ ครับ
ขอบคุณแสงตะวันที่นำทางให้เรามาพบเจอ
โอ้ยอากาศดีจังเลย Turn ไหม Turn ค่ะ Turn ค่ะ
กาแฟร้อน
เอ้ากาแฟที่ไหนคะ เข้าลำชัดๆเลยพี่ป๋อ
สุขกลางใจใกล้แค่เอื้อม
Journey The Series แก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย